หั่นละไอ้ติดตังละกูรำคาญเมีย หั่นละ ด่าแต่กูหลายลงอีก เออนั่นละ ใกล้แน่บัดนี้ กูรอบาดกูรอบาแบง
นิ่ง
กูรอบะ
ยิ
กู้รอบะ
ม เขียวว่อง เขียวว่อง
เออกระเทาไปตามฤดูจะมาแนมหนากูเด้โอ้ยหนาบ่คือพ่อกูพ่อพระตัวนี้กูลืมจะมาแนมหนาเด้ แนมหนากูเฮ็ดหยังมึงแนมหนากูเฮ็ดหยังมึงแนมหนากูเฮ็ดหยังมึงแนมหนากูเฮ็ดหยังฮะ โอ้ย บอกเลยอย่ามาแนมหนา อย่าตี มันแนมหนาข่อยเนาะ มันสิเปิดข่อยบางอันข่อยก็เลยเปิดมันก่อน
บักคานี่
ผมยังไม่ได้เปิดเลยครับ
นัว นัว
โดดขึ้นโดน
มึงกะ มึงเคยอยู่ผู้เดียวจังเลย เออ ขากูยังเจ็บอยู่
บาดใช่ไหม
มึงเห็นไม่รู้ดิอยากรู้
กันไว้กันมันไว้กันมันไว้อย่าให้มันมัวหนาดังกันมันไว้
นั่งนั่ง
มันมาอีกแล้วบาด มันบอกมันเจ้าขึ้นบาด
เดี๋ยวขึ้นได้เลยนี่หนี
อย่ามาแนมเด้
หนี
กูกำลังเลท่ออยู่
หนีเมีย
คุ้มครองกูเนี่ยบาดไม่กูไปเปิดมังกรมังหันมาปลอดภัยปะ ไม่เห็นกูก้อนเนาะเออละกูรอไปบาดเออกูรอไปแบ่ง อันนี้ครับเออ ว่าเนาะมันพระเอกเกาหลีเนาะ กูรอไปบัด
คือเจเวสันบักลา เอ๊
เอ โอ้ย
เขิน
อย่ามาหล่อเลี้ยนกูเด้โอ้ย
แค่นี้มื่นมาว่างันแอนเฝ้าเลย มื่นตลาดรถ
เอาออกกันยังกำลังเทอยู่
ใส่ไหมมันเบี้ยว
เออละอุ่นหูบ่นี่ฮะละเออเทอยู่จักน้อยบ่นี่
เอ๊
อายิบดูพี่น้องครับมาเบิ่งบักข้าวจ้าวมันมีแขวนะ
หนึ่งสอง เอ๊
เฮ้ยแขวมันเฮี้ยมองไหนวะ
เกี่ยว ข้างล่างข้างล่าง
เด้เบิ่งแขวข้างล่างดู เขาจริงๆมันแขวเฮียกันแขววองแล้วมันเถ่าแล้ว
เอ๊
นี่อย่ามาบูลลี่กู นี่แหละเหตุผลเวลากูถ่ายรูปกูบ่ยิ้ม
บ่ยิ้ม
เราจะมาดับกลิ่นปากของดารานะครับ
มา
ดาราปากเหม็นบดจ้วงนี่
มายิ้มก่อนยิ้มยิ้ม
เอาดับกลิ่นปากเอาดับกลิ่นปาก
มา
มันชอบปะอ้วน
ดับกลิ่นปาก
มันชอบมันอร่อยอ่ะ
เอาดับกลิ่นปาก
อร่อยอร่อยลูกอร่อยเร็วๆ
เอากลิ่นปากฉีดอ่ะ
เออ
โอ้ยยังวะโอ้
มันอร่อย
นัวอยู่เลยล่ะ รสมิ่นวะ
แซ่บเอาอีกเนี่ยบาทมา
กูสิตายปะบาด ก็เป็นจึงลึงจังซี่บาด บาด มันจึงลึงเฮ้ย กูก็รู้สึกจังซี่เฮ้ย
ลุงมันเห็ดตัง
เฮ้ยกูจึงลึงบาดบาดกูจึงลึง เอายังมาสีเลยกู ยาสลบยาพิษยาเบื่อ ตายบ้านเอากูไปนี่ ตายคัก
เบิ่งตา
บาดสียังให้กูบาดกูจึงลึงบาด บาดกูจึงลึงบาด บาด
เจ็ด
ตื่นเต้น
มึงสังเกตว่ามึงสิตายบ่บอก
บาดกูจึงลึงกูเป็นคาร่ำได้ไหมล่ะ
หนังแบบ
บาด
เออ
เมื่อยังไม่ชีเลยกูหายใจไม่ออก
คือสังเกตเบิ่งว่าเจ้าของสิตายบ่เนาะ
กูจึงลึงเออ
บ่ตายแล้ว
บ่ตายแล้ว